เคยสับสนกันไหมคะ มีสวัสดิการอยู่แล้วกับไม่มีสวัสดิการอะไรเลย ควรเลือกประกันสุขภาพอย่างไรดี OCEAN LIFE ไทยสมุทรจะมาแนะนำทุกคนค่ะ คนที่มีสวัสดิการสุขภาพ อย่างพนักงานบริษัท มักจะได้รับความคุ้มครองผู้ป่วยในที่มีทั้งค่าห้อง ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล หรือค่ายา แถมเวลาเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังมีสวัสดิการแบบผู้ป่วยนอก หรือ OPD อีกด้วย แต่ถ้าป่วยหนัก เช่น เป็นโควิด โรคบิด อาหารเป็นพิษ ติดเชื้อ เนื้องอก ไข้เลือดออก ปอดรั่ว เยื่อหุ้มสมองอักเสบ อีสุกอีใส สวัสดิการสุขภาพสำหรับพนักงานบริษัท ก็อาจจะครอบคลุมไม่เพียงพออีกต่อไป เลยต้องมีตัวช่วย ประกันสุขภาพ OCEAN LIFE Enjoy Health Extra แบบมีความรับผิดส่วนแรก ความคุ้มครองไม่ทับซ้อนกับสวัสดิการที่มี ยิ่งสวัสดิการเยอะ ค่าเบี้ยก็ยิ่งถูก สมมุติว่ามีสวัสดิการของบริษัทอยู่แล้ว 20,000 บาท เลือกทำประกันแบบมีความรับผิดส่วนแรก 20,000 บาท เจ็บป่วยต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล บิลค่ารักษาพยาบาล 50,000 บาท สวัสดิการบริษัทจ่ายให้ 20,000 บาท ที่เหลือบริษัทประกันจ่ายให้ 30,000 บาท เบี้ยรายปีแค่ 14,969 บาท หรือเฉลี่ยเดือนละ 1,248 บาทเท่านั้น จะนอนโรงพยาบาลกี่มื้อกี่ day ก็ไม่ crazy เพราะมีทั้งสวัสดิการและประกันสุขภาพคอยดูแลแบบครบจบปึ้ง แต่สำหรับคนที่ไม่มีสวัสดิการสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้า หรือฟรีแลนซ์นอนโรงพยาบาลหลายมื้อหลาย day ก็อาจจะ crazy เพราะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าห้อง ค่าอาหาร ค่ายาสลบ ค่ารถพยาบาล ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าอุปกรณ์การผ่าตัด ค่าหัตถการ แบบนี้ก็ต้องมีตัวช่วย ประกันสุขภาพ OCEAN LIFE Enjoy Health Extra เลือกแบบมีความคุ้มครองสูงสุด สมมุติว่า บิลค่ารักษา 50,000 บาท ประกันรับจบครบทั้ง 50,000 บาท โดยจ่ายค่าเบี้ยเพียง 22,800 บาทต่อปี หรือเฉลี่ยเดือนละ 1,900 บาทเท่านั้น ดูแลสุขภาพแบบทุกมื้อทุก day กับ OCEAN LIFE Enjoy Health Extra ไม่ว่าจะมีสวัสดิการสุขภาพเหมือนพนักงานบริษัท หรือเป็นเจ้าของกิจการที่ไม่มีสวัสดิการสุขภาพ ก็ซื้อประกันสุขภาพ OCEAN LIFE Enjoy Health Extra ได้ สนใจติดต่อที่ปรึกษาประกันชีวิต OCEAN LIFE ไทยสมุทรโทร 1503 หรือ www.ocean.co.th